ค่ะเริ่มต้นนะคะ Foundation เพชรจะใช้ตัวนี้นะคะ Maybelline Super Stay 24 Hour นะคะ มันเป็นตัวใหม่อ่ะ เพชรไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีขายยังนะ พอทาลงไปเราจะรู้สึกถึงความเป็นแบบผิวมากอะค่ะ ก็แบบเพชรไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมาก มันก็ปกปิดกำลังพอดี แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการการปกปิดมากๆ เพชรว่าตัวนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าดูด้วยจากเนื้อ texture ของมันแล้วเนี่ย มันสามารถ build ได้นะแบบ ระหว่างวันเนี่ยมันไม่ได้oxidize มากนะคะ แต่ว่าที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือหน้ามันจะมันเลยคือมันไม่ควบคุมความมัน แต่ไม่ได้ใครที่หน้าแห้งจนถึงหน้าธรรมดา ผิวหน้าธรรมดา อาจจะชอบ เพราะว่าระหว่างวันจะรู้สึกเหมือนมีความ dewy นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเหมือนแบบ เคยเป็นไหมคือระหว่างวันนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าฉันสวยกว่าตอนแต่ง <laughs> ประมาณนี้เหมือนมันจะมีน้ำมันของเราออกมาอะไรเงี้ย น้ำมันของเราไม่ใช่น้ำมันหมูนะเธอค่ะมาปกปิดใต้ตานะคะ แล้วก็จุดด่างดำแล้วก็ไฮไลท์กันนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่อีกเหมือนกันนะคะ ของ Maybelline นะคะ เป็น palette mastercamo Kit Contour จะมี2สีที่เพชรเห็นที่ร้านนะคะ มีสีอ่อนกว่านี้ แล้วก็สีนี้ที่เพชรซื้อมาเป็นสีผิวสำหรับเพชรนะคะ มีเป็นเหมือนแบบเห็นไหมคะว่าอันนี้เป็น correct contour นะ อันนี้เป็น conceal แล้วก็อันนี้เป็น highlight ก็จะมีเพชรชอบมาก คือแบบใช้หลายครั้งแล้วตั้งแต่ซื้อมานะคะ รู้สึกว่าแบบมันให้ความบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่าย คือแบบชอบมากๆ มีความเหลวอยู่ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ได้แห้งเร็วอะค่ะ แต่ว่าต้องเกลี่ยให้ดีๆนิดนึงเนาะ ทีนี้เพชรก็จะใช้ตัว นี้สีนี้นะคะ นี่ ในการปกปิดจุดด่างดำ เพชรจะมีแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอบริเวณเนี้ยค่ะ เพชรก็จะ ทาลงไปก่อน ใช้ คือถ้าสีข้างล่างอันเนี้ยค่ะ จะเห็นว่ามันจะมีประกายนิดนึง แต่อันเนี้ยไม่มี ตอนนี้เพชรยังคงไม่ได้ใช้ประกายอะไร คงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทำการแบบ ไฮไลท์ไปก่อนอะนึกออกไหมตานะคะ ก่อนที่เพชรจะไปแต่งตาเนี่ย เพชรจะไม่ค่อยปล่อยให้ใต้ตามันมีความเป็นครีมมาก เพราะว่ามิฉะนั้นเวลาที่เราแต่งตา มันจะแบบเหมือนดูดฝุ่นอะนึกออกปะเหมือนแบบ เหมือนถูพื้นไม่แห้งอะเธอ แล้วพอฝุ่นมันไปเกาะมันจะดูดฝุ่นง่ายกว่า อะไรที่มันไม่ครีมอะเธอเข้าใจไหมคือฉันเปรียบเทียบกับพื้น เปรียบเทียบพื้นหน้าฉันกับพื้นโชว์เนาะ อันนี้เป็นแป้งที่เพชรซื้อมามันขาวกว่าเบอร์กว่าตัวเพชรอะเพชรซื้อเบอร์2นะคะ เพชรก็เลยจะใช้บริเวณใต้ตาแทน เคยคือเพชรไม่ได้หน้ามันด้วยไงแต่ว่ามันก็แบบ คือมันอยู่ทั้งวันหน้านี่ลอยทั้งวันเลย คือตอนที่ทาไปเนี่ยผิดเบอร์ก็หวังว่าเดี๋ยวพออยู่ไปบ่ายๆเนี่ย มันก็คงจะกลืนกลืน drop บ้าง มันไม่ drop เลยจ้ะ มันเล่นชั้นขาวไปทั้งวันเลยนะคะ เห็นปะที่จะไปทาอายแชโดว์นะ
เป็น
เพชรใช้ตัวนี้นะ NYX Proof It ตัวนี้แบบเพชรชอบมากเลยนะ มันจะมีความเป็นซิลิโคน แต่มันก็จะมีความเหลวอะเทียบเท่าได้กับพวกUrban Decay นะ แต่ว่าเนื้อเนี่ยจะไม่ได้ฟิล์ม เนื้อมันจะมีความเหนียวกว่า Too Faced นะคะของ Makeup Revolution ตัว มันไม่มีชื่อสีนะเธอเอ้ย มันยากตรงเนี้ย สีประมาณเนี้ยน้ำตาล <laughs> ก็ทำแบบคัดเบ้าเบาๆ ทั่วตัดนะคะ นี่ แล้วก็จุ่มสีเดิม สีนี้ เมื่อกี้ฉันทาสีไหนแล้วคะ อ๋อ สีนี้ สีเดิมเมื่อกี้นี้ที่เพชร คัด crease นิดๆเบาๆอะค่ะ พัง แล้วก็ทาไปที่บริเวณ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำหางตาเบาๆ ให้ดูแบบเฉียวๆนิดนึงนะคะ เพชรจะใช้สีนี้นะคะ สีมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ สวยอยู่นะ สวยไหมสวยไหม โอเคนะ palette นี้แบบ pigment แบบ เบ้านิดนึง คำว่าเบ้านี่คืออะไรวะ คำว่าเบ้านี่มันคือแบบเป็นคำบวกใช่ไหมเนื้อตาตรงเนี้ยค่ะ อยากเพิ่ม ถ้าสมมุติว่าเวลาเราคัดเบ้าอย่างเงี้ย เราจะดูดุใช่ปะแต่ถ้าเราต้องการดึงให้มัน soft ลงนิดนึงอะเราก็ ทำเสียงเป็นเสียงสองเราก็จะดู soft แบบเธอดู soft ไหมไม่ใช่พูดเล่น เราก็แตะสีอ่อนไปบริเวณเนี้ยค่ะ แล้วลากไปจนถึงบริเวณประมาณ1ใน3ของตาเราอ่ะจาก inner จากข้างในอย่างนี้นะคะ จะเป็นสีออกแนวแบบ อมชมพูอะน้ำตาลอมชมพูอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครขาวหน่อยอาจจะใช้สีแบบกึ่งกึ่งแชมเปญก็ได้นะ ตามันจะดูแบบ soft ลงเห็นปะคะ ถ้า compare สองข้าง เห็นไหมเห็นไหม
ชอบไหม
ดีมาก เพชรชอบมากเป็น waterproof สีดำสนิท แล้วคือ waterproof จริงๆ แต่ว่าไม่ได้ล้างออกยากนะคะ นี่สีนี้สีดำธรรมดาเนี่ยค่ะ เห็นปะตามันจะดูแบบไม่ลอยอะไม่รู้จะพูดว่าไงเหมือนกันตาลอยคืออะไร ตาลอยเขาเอาไว้ทำตอนเวลาเล่นเต้นดึงดาวเธอ ถ้าเธอไม่ได้เต้นดึงดาวเธอก็ห้ามตาลอยทีนี้เนี่ยเวลาที่เพชรเขียน liner ตาบนล่างอะค่ะเพชรจะรู้สึกว่าเหมือนตาเรามันสั้นอะเราก็จะดึงตาเราให้มันยาวขึ้นมาหน่อยโดยการที่แบบลากระหว่างที่แบบตัวเส้นอายไลเนอร์เรายังไม่แห้งอะค่ะเราก็ใช้แปรงเล็กๆที่เป็นแปรงอายไลเนอร์ที่เราไว้เขียนนะคะลาก สะบัดเขาเรียกว่าอะไรอะสะบัดสีออกมาให้มันเป็นเส้นตรงๆให้มันเป็นเส้น wing อะค่ะออกมาเพื่อให้มีเงาเบาๆสีเมื่อกี้เพชรใช้สีนี้นะคะเป็นสีเนี้ยนะคะเป็นสีออกแนวขาวๆนุดๆคือยังไม่ขาวสนิทนะแตะไปบริเวณกึ่งกลางตานิดๆนะคะเพื่อให้ตาดูแบบเหมือนมีชั้นตามากขึ้นเห็นไหมเอาละค่ะทีนี้นะคะจะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่เพชรไม่ค่อยที่เพชรใช้บ่อยไม่ใช่ไม่ค่อยได้ใช้ที่เพชรใช้บ่อยนะคะก็คือการทา อายแชโดว์ใต้ตาค่ะเพชรก็จะใช้สีเข้มที่สุดนะคะสีน้ำตาลอันนี้นะคะก็ทาไปบริเวณแบบใต้ตาล่างนะคะเห็นไหมเห็นไหม จะเป็นสีม่วงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหน้าตามันจะคล้ายๆกับตัวนี้ <laughs> แต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีแดงจินตนาการตามนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นสีแดงค่ะ แต่ว่าดิฉันได้ใช้ไปเยอะมากแล้วมันก็เลยไม่เห็นนะคะ ตัวเดิมอันนี้ก็เป็น False Lash Superstar เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็น X Fiber คือความต่างของมันคือมันจะมีแบบ X Fiber เพิ่มขึ้นมาด้วยนะออกปะก็คือมีสองข้างเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ก็คือตัวที่เป็นทั้งคู่เนี่ยจะมีไฟเบอร์เหมือนกัน ไฟเบอร์ของตัวใหม่ อันนี้จะเป็นสีม่วงจะเป็นตัวใหม่นะคะ แล้วก็ตัวข้างบนจะเป็นตัวเก่า ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นสีดำ ส่วนตัวเก่าจะเป็นสีขาว แล้วก็ แปรงก็เหมือนเดิมเนาะ ไม่เปลี่ยน แปรงเหมือนเดิม แล้วก็อีกว่าหัวมาสคาร่านะคะ แปรงจะเปลี่ยน อันนี้จะมีความงอน จะมีส่วนโค้งงอนกว่า แต่ว่าอันเก่าจะเป็นแบบตรงๆ ไฟเบอร์ไม่รู้ว่าถูกเปล่านะ หมายถึงว่าด้านหนึ่งปัดไฟเบอร์ ด้าน2ปัดมาสคาร่า ส่วนใหญ่เนี่ยเพชรจะปัด2ก่อน เอามาสคาร่าลงไปก่อนรอบนึง ทิ้งไว้ให้แห้ง ปัดไฟเบอร์ แล้วก็กลับไปปัดมาสคาร่าอีกครั้งหนึ่งทั้งหมด3รอบ ข้อดีของมาสคาร่าของ loreal ก็คือว่าพอปัดออกมาตาคุณจะเปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีน้ำตาลค่ะ <laughs> ไม่ใช่เพราะว่า ใส่รอบแรกเราเคืองแล้วก็เลยต้องเอาคู่เก่าที่เคยใส่กลับมาใส่คือคู่เนี้ยดีมากเลยอะตาไม่ค่อยแห้งด้วย โอเคค่ะสรุป2ตัวนะคะเพชรชอบตัวเก่ามากกว่าเพราะว่าตัวเก่าอะ แปรงอะมันเล็กกว่า ด้านนี้ แปรงมันเล็กกว่ามันทำให้เหมือนแบบปัดแล้วก็กระจายขนตาได้ดีกว่าเพิ่ม ความฟูของขนตาไม่ได้ต่างกันอันเนี้ยพอเป็นแปรงใหญ่อะมันเหมือน control ได้ยากกว่า2ก็คือด้านไฟเบอร์อันเนี้ยทาไปตอนแรกอะเราจะรู้สึกว่ามันขาวแล้วพอเราทาทับไปเลยอะเราจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ดำสนิทตอนแรกแต่ถ้าทิ้งไว้ให้แห้งเนี่ยมันจะดำสนิทความยาวแล้วก็ความฟูของทั้งสองอันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีความต่างกันมาก nyx นี่ ชื่อว่า Tame and Frame นะคะ เพชรเขียนคิ้วเรียบร้อยนะคะผลิตภัณฑ์ nyx ตัวนี้นะชอบมากๆชอบมากๆๆๆๆๆถึงมากที่สุดคือเขียนไปตอนแรกเพชรจะรู้สึกถึงความแบบ ความเป็นเจลความเป็นติ้นเบาๆเพราะฉะนั้นมันต้องทิ้ง โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เป็นของ nyx อีกตัวหนึ่งที่เพชรชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็น Bake Brush นะคะ นี่ สวยเนาะ สีสวยและ packaging เธอ มีความ cute เดี๋ยวนี้ฉันจะเป็นสายหวานหรือเปล่า หรือว่าฉันเป็นผู้หญิงหวานเธอ สีมันก็จะแบบผสม glitter นิดนึงนะคะ มันจะไม่ได้ชัดมากอะคือมันจะให้งานแบบงานผิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาค่ะ มีของเล่นใหม่ให้ว้าวอีกแล้วนะ อันนี้เป็นmakeuprevolution อ่อนก่อน คืออันนี้สีนี้ เธอค่ะ ไหนลองสีเหลืองทองสิคะ คืองานมันก็จะเป็นงานละมุนอ่ะเธอ ถ้าจะให้ไปเทียบกับ Color Pop ไม่ใช่ Color Pop อะไรนะ เบก้าที่เป็นแบบเอ้ยมันโอเคมากเลยนะ ด้วยราคาปรับเพชรซื้อตอนโปรโมชั่นเหลือแบบ6 ปอนด์ก็แบบ300อะเหลือ300แต่ว่าราคาเต็มมันจะอยู่ที่10 ปอนด์ก็ประมาณ500 บาทนะเธอ เธอมันดีอ่ะเธอ อันนี้มันเลิศอ่ะเธอ เฮ้ยดีอ่ะ มีเหอะ มันละเอียดอ่ะ มันละเอียดแล้วมันก็ดูแบบ เธอมันดีอ่ะชอบ คืออันนี้ helloeyetape เนาะเพชรใช้ไซส์ M นะคะ บอกต่อ J202 นะคะคืออันนี้กับอีกอันนึงเพชรไม่รู้ว่าแบบ I love you อ่ะ เพชรซื้อแบบตามตลาดตามเพชรซื้อที่ JJ อ่ะอันเนี้ย เพชรให้เป็น drugstore ละกันเพราะว่าเพชรซื้อมาประมาณแบบ200 250 ประมาณเนี้ยนะคะเป็นของ Lush เป็นลิปบาล์มชื่อว่า Key Lime Pie นะคะคือชอบมากๆดูดิชอบถึงขั้นแบบใช้หมดแล้วจริงๆกลิ่นมันแบบดีอ่ะหอมอ่ะแล้วก็แบบ ทาไปเรารู้สึกเหมือนแบบ มันบำรุงอ่ะมันซึมเข้าเป็นของซูเปอร์มามนะคะชื่อสีว่า Kiela Devil เบอร์ 21 ค่ะ
You.